วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ให้ป้าเล่านิทานให้คุณฟังผ่อนคลายนะคะ หลับตาลง แล้วเข้าสู่โลกนิทานกันเถอะค่ะ นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง ร้านหนังสือเวทมนต์กับจอมโจรรัตติกาล การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองใหญ่แห่งหนึ่งในคืนพระจันทร์เต็มดวงที่สว่างไสว มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินท่องเที่ยวไปตามตรอกซอยในเมืองเรื่อยเปื่อยอย่างไร้จุดหมาย ทันใดนั้น เขาก็สะดุดตากับแสงเลือนรางที่ส่องออกมาจากร้านหนังสือที่ดูโบราณ ทว่าเต็มไปด้วยมนต์ขลัง ร้านนี้เหมือนจะไม่เคยมีมาก่อนในเมืองนี้ แถมที่หน้าร้านยังมีป้ายเก่าคร่ำคร่าเขียนไว้ว่า ร้านหนังสือเวทมนต์ เปิดเฉพาะในคืนจันทร์เต็มดวง เด็กหนุ่มก้าวเข้าไปในร้าน เขาตะลึงกับความงดงามของชั้นหนังสือที่เรียงราย เต็มไปด้วยหนังสือเวทมนต์ที่หาได้ยากมาก มีเสียงกังวานนุ่มนวลดังขึ้นจากด้านใน ยินดีต้อนรับเจ้าหนู เป็นเสียงของชายชราผู้มีใบหน้าอ่อนโยน และเสื้อคลุมที่ดูเหมือนจะปลิวไหวอยู่ตลอดเวลา เด็กหนุ่มรู้ทันทีว่าชายคนนี้เป็นพ่อมด เขากล่าวต้อนรับเด็กหนุ่มอย่างเป็นมิตรและอธิบายว่า ร้านหนังสือเวทมนต์จะเปิดร้านในทุกๆคืนพระจันทร์เต็มดวง และจะปรากฏในสถานที่ใหม่เสมอ หากมีผู้ใดตามหาหนังสือเพื่อไขปริศนาหรือค้นพบพลังใหม่ ก็จงตามหาให้พบ เด็กหนุ่มเลือกซื้อหนังสือเวทมนต์หายากเล่มหนึ่ง และจากไปอย่างมีความสุข ในคืนพระจันทร์เต็มดวงถัดมา เด็กหนุ่มเฝ้ามองดูดวงจันทร์ที่เต็มดวงลอยสูงเหนือท้องฟ้าด้วยความตื่นเต้น เขาจำได้ดีว่าร้านหนังสือเวทมนต์นั้นอยู่ในตรอกเล็กๆเมื่อคืนก่อน และเขาหมายมั่นว่าวันนี้จะต้องพบร้านนั้นอีกครั้งให้ได้ เด็กหนุ่มเริ่มออกเดินตระเวนตามซอกหลืบและตรอกเล็กตรอกน้อยในเมือง เขาลองดูทุกซอกทุกมุม ทุกเส้นทางที่พอจะนึกออก ทว่านอกจากอากาศรอบตัวที่เย็นเยียบ และความเงียบสงัดอย่างผิดปกติ ราวกับว่าไม่มีวี่แววว่าร้านนั้นจะปรากฏขึ้นให้เห็นอีก แต่เด็กหนุ่มไม่ยอมแพ้ เขาลองเดินตามรอยแสงจันทร์ที่สาดส่องไปตามอาคารและทางเดิน เขาหยุดทุกครั้งเมื่อเห็นเงาวับวับจากหน้าต่างหรือมุมมืด แต่ไม่ว่าจะลองเดินไปที่ใดก็ยังไร้วี่แววของร้านนั้น เขารู้สึกว่าร้านนี้เหมือนจะล่องลอยไปมาในที่ที่ไม่แน่นอน ไม่มีทางเดาได้ว่าจะพบมันที่ใด ทุกครั้งที่คิดว่าเจอเงามัวมัวที่คล้ายจะเป็นทางเข้าร้านนั้น กลับพบเพียงกำแพงหนาๆ หรือซอกแคบที่ไม่มีทางเข้าไปได้ เขาค้นหาทั้งคืนจนเหนื่อยล้า และเริ่มท้อใจในความพยายามของตัวเอง คืนพระจันทร์เต็มดวงคืนถัดมาอีกครั้ง เด็กหนุ่มนั่งลงกลางห้อง ครุ่นคิดถึงการพบร้านหนังสือครั้งแรก เขานึกถึงกลิ่นฝุ่นที่คละคลุ้ง และเสียงแผ่วเบาในบรรยากาศที่เงียบสงัด จากนั้นเขาก็นึกถึงแสงจันทร์ที่สาดผ่านหน้าต่างลงมาบนพื้น ดูนวลตาเข้ากับแสงเรืองๆที่ส่องออกมาจากร้าน เขาจึงเริ่มคิดว่า ร้านหนังสือเวทมนต์อาจไม่ใช่แค่เรื่องของการหาสถานที่เพียงอย่างเดียว อาจจะต้องรวมถึงเงื่อนไขบางอย่างที่เขายังไม่รู้ เขาลองเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นเมื่อคราวแรกที่พบร้าน และเมื่อตัดสินใจได้แล้ว เขาก็รอให้ดวงจันทร์สาดแสงบนท้องฟ้าอีกครั้ง เมื่อถึงคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง เด็กหนุ่มเดินตามแสงจันทร์ที่สะท้อนบนกระจกหน้าต่าง ร่องรอยของร้านหนังสือเวทมนต์เริ่มเผยให้เห็นเลือนรางขึ้นเรื่อยๆ เขากลั้นใจเดินตามแสงนั้นที่ทอดยาวไปจนสุดตรอกเล็กๆแห่งหนึ่ง และแล้วเด็กหนุ่มก็พบแสงเรืองนวลอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง ประตูไม้เก่าคร่ำคร่าของร้านหนังสือเวทมนต์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ราวกับรอคอยการกลับมาของเขา เขาก้าวเข้าไปพร้อมความตื่นเต้นที่ไม่อาจอธิบายได้ ทันทีที่เปิดประตู กลิ่นหอมจากหนังสือเก่าและบรรยากาศของร้านเวทมนต์ก็โอบล้อมตัวเขาอีกครั้ง ในที่สุด เขาก็รู้วิธีที่จะค้นพบร้านหนังสือเวทมนต์แล้ว เด็กหนุ่มได้กลายเป็นลูกค้าประจำเพียงคนเดียวของร้านหนังสือเวทมนต์ และเขาได้หนังสือหายากติดไม้ติดมือไปทุกครั้งที่เข้ามาในร้าน เด็กหนุ่มรู้ว่าเขาได้พบเจอสิ่งที่ไม่ธรรมดา และรู้สึกถึงความพิเศษในตัวเอง แต่ไม่นานนักก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เด็กหนุ่มเริ่มสังเกตว่ามีสายตาที่คอยจับจ้องเขาในเงามืด นั่นคือจอมโจรรัตติกาล นักสะสมหนังสือต้องห้ามผู้เป็นที่เกรงกลัว เขาจับสังเกตว่าเด็กหนุ่มมีหนังสือที่หายาก ซึ่งน่าจะมาจากร้านหนังสือเวทมนต์ โดยที่เด็กหนุ่มไม่ทันรู้ตัว จอมโจรรัตติกาลก็แอบสะกดรอยตามเขามาหลายคืน ในคืนพระจันทร์เต็มดวงครั้งถัดมา เด็กหนุ่มเดินไปตามที่คาดว่าร้านจะปรากฏ จนกระทั่งเห็นประตูร้านส่องแสงเรืองออกมาเหมือนเคย แต่แล้วในขณะที่เด็กหนุ่มกำลังจะเปิดประตู จอมโจรรัตติกาลก็ก้าวเข้ามา พาข้าเข้าไปในร้านนั้นด้วยสิ หนุ่มน้อย จอมโจรเอ่ยด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น ข้าต้องการหนังสือต้องห้ามบางเล่มในร้านนั้น เด็กหนุ่มรู้ทันทีว่าเขาถูกจับตามาตลอด แต่เขาก็ไม่มีทางหนี เพราะจอมโจรถือมีดที่แฝงพลังเวทอันมืดดำอยู่ในมือ เมื่อเข้ามาในร้านหนังสือ พ่อมดเจ้าของร้านมองจอมโจรอย่างเยือกเย็น พร้อมจับไม้เท้าวิเศษแน่นและขยับตัวเข้ามาบังเด็กหนุ่มไว้ เจ้าต้องการอะไรในร้านนี้ พ่อมดเอ่ยเสียงเย็นราวกับรู้คำตอบดีอยู่แล้ว จอมโจรรัตติกาลแสยะยิ้ม ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงเหี้ยมเกรียม ข้าต้องการหนังสือเวทต้องห้ามที่ท่านซ่อนอยู่ หากท่านไม่ยอม ข้าจะใช้พลังที่ข้ามีจัดการพวกเจ้าเสียเดี๋ยวนี้ จอมโจรกระชับอาวุธและเตรียมโจมตี ทันทีที่พ่อมดเห็นก็ใช้ไม้เท้าชี้ไปที่ชั้นหนังสือ หนังสือบางเล่มลอยออกจากชั้น หมุนรอบตัวจอมโจรราวกับมีชีวิต หนังสือเวทมนต์กรีดเสียงสูงและปิดเข้าหาจอมโจรราวกับกับดักที่แข็งแกร่ง จอมโจรสะบัดมือทำลายหนังสือเล่มหนึ่งที่พุ่งเข้ามา แต่เล่มอื่นกลับพุ่งเข้ามาแทนที่ไม่ขาดสาย เด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างๆพ่อมดเริ่มค้นหาหนังสือเวทมนต์ที่พ่อมดบอกให้เขาใช้ป้องกันตนเอง ในขณะที่พ่อมดใช้เวทสร้างกำแพงคาถาล้อมตัวเขาและเด็กหนุ่มเอาไว้ จอมโจรใช้เวทมนต์มืดที่ลอยออกจากดาบสีดำฟาดใส่กำแพงเวทจนแตกเป็นเสี่ยงๆ เด็กหนุ่มที่แอบดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆใกล้ประตู จับหนังสือเล่มหนึ่งที่แฝงเวทมนต์แห่งไฟติดมือมา เมื่อจอมโจรหันไปอีกด้าน เขาจึงรีบโยนหนังสือเข้าใส่จอมโจร หนังสือเวทมนต์ระเบิดออกเป็นลูกไฟร้อนแรงที่แผดเผาอากาศรอบตัว จอมโจรสะบัดเสื้อคลุมดับไฟด้วยท่าทีเกรี้ยวกราด ก่อนจะหันมาจ้องเด็กหนุ่มด้วยสายตาอาฆาต เจ้าหนู ข้าจะทำให้เจ้าเสียใจที่บังอาจขัดขวางข้า จอมโจรคำรามพร้อมพุ่งเข้ามาใกล้เด็กหนุ่มอย่างรวดเร็ว เด็กหนุ่มถอยกรูด ในขณะที่พ่อมดสร้างม่านเวทป้องกันให้เด็กหนุ่มอีกชั้นหนึ่ง พ่อมดจ้องจอมโจรด้วยสายตาเยือกเย็น เขาสะบัดไม้เท้าอีกครั้ง ทันใดนั้นพลังของร้านหนังสือทั้งร้านก็ตื่นขึ้นมา หนังสือบนชั้นลอยออกจากชั้นพร้อมกัน ส่องแสงเรืองรองก่อนพุ่งเข้าใส่จอมโจรทุกทิศทาง หนังสือเวทมนต์กลายเป็นพันธนาการที่ไม่มีวันสิ้นสุด มัดตัวจอมโจรและพยายามดูดพลังของเขาออกมา จอมโจรพยายามดิ้นรนสุดกำลัง เขาตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยว พลังเวทสีดำค่อยๆสลายไปเมื่อพลังของหนังสือโอบล้อมตัวเขา พ่อมดเร่งร่ายเวทปลดปล่อยมนตราของร้าน เพื่อดูดพลังที่ชั่วร้ายไปจากตัวจอมโจร ในที่สุด พลังของจอมโจรอ่อนแรงลง หนังสือเวทมนต์ดูดพลังที่หลงเหลือของเขาจนหมดสิ้น ร่างของจอมโจรทรุดลงกับพื้น กำลังที่เคยเหลือล้นกลายเป็นเพียงแค่เงา พ่อมดและเด็กหนุ่มมองดูจอมโจรที่หมดสภาพอย่างระมัดระวัง พ่อมดจึงกล่าวกับจอมโจรว่า เจ้าคิดว่าการขโมยพลังจะทำให้เจ้าแข็งแกร่ง แต่เจ้าไม่มีวันชนะ เพราะพลังที่แท้จริงนั้นมาจากเจตนาที่บริสุทธิ์ต่างหาก เด็กหนุ่มถอนหายใจอย่างโล่งอก ขณะที่พ่อมดพยักหน้าอย่างอ่อนโยนให้เขา เจ้าเป็นลูกค้าที่น่าประทับใจนะ เจ้าหนู และคืนนี้เราร่วมมือกันปกป้องร้านได้อย่างดี เด็กหนุ่มยิ้มออกมา เขารู้ดีว่าแม้ร้านหนังสือเวทมนต์จะไม่ปรากฏอยู่ในที่เดิมทุกครั้ง แต่เขาจะยังคงเป็นลูกค้าขาประจำ และผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์ของพ่อมดอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ก่อนที่เขาจะกลับออกมา พร้อมหนังสือเวทมนต์เล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นของขวัญที่พ่อมดมอบให้เพื่อแสดงความขอบคุณ นับแต่นั้นเป็นต้นมา เด็กหนุ่มได้กลายเป็นลูกค้าประจำผู้ซื่อสัตย์และเป็นมิตรกับพ่อมดร้านหนังสือเวทมนต์ พวกเขาช่วยกันปกป้องร้านจากเหล่าผู้ที่มุ่งร้ายอย่างกล้าหาญตลอดไป นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง นกกับเงาสะท้อน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยสีเขียวขจี แสงแดดอ่อนโยนที่ส่องลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ นกตัวหนึ่งที่มีขนสีฟ้าสดใสอาศัยอยู่ตามลำพัง มันชอบโบยบินท่ามกลางสายลมอ่อนในยามเช้า และร้องเพลงไพเราะเสนาะหูให้ป่าฟัง แม้ว่ามันจะสามารถร้องเพลงได้ไพเราะเพียงใด แต่ทว่านกตัวนี้กลับไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย มันเฝ้ากังวลอยู่เสมอว่าเพลงของมันนั้นยังไม่ดีพอ นั่นเป็นเหตุทำให้มันไม่กล้าพูดคุยกับสัตว์อื่นๆในป่ามากนัก มันจึงใช้วันเวลาผ่านไปอย่างเหงาหงอย วันหนึ่ง ขณะที่นกตัวนี้กำลังพักอยู่ข้างลำธารใส เงาของมันก็สะท้อนอยู่ในน้ำ มันจ้องมองเงาของตัวเอง พลางเอ่ยทักทายเงานั้นด้วยความเหงา สวัสดี เจ้าคือนกที่ฉันรู้จักหรือเปล่านะ นกเอ่ยถามเงาในน้ำ แต่ทว่าครั้งนี้ เงานั้นไม่เพียงสะท้อนอย่างที่มันเคยเห็น เงานั้นตอบกลับมาเบาๆ สวัสดี ข้าคือเงาของเจ้าเอง เราสามารถพูดคุยกันได้หากเจ้าอยากมีเพื่อน นกตัวน้อยตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง มันไม่เคยรู้มาก่อนว่าเงาจะพูดได้ และเหมือนจะเป็นเพื่อนที่ดี เพราะในป่าที่กว้างใหญ่นี้ มันมักจะรู้สึกเหงาเหลือเกิน เจ้านี่วิเศษจริงๆ ข้าจะได้มีเพื่อนคุยแล้ว นกร้องอย่างมีความสุข และมันก็คุยกับเงาของตัวเองตลอดทั้งวัน มันเล่าเรื่องราวการโบยบินของมัน การเห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่และดวงดาวนับพันในค่ำคืน และเงานั้นก็รับฟังด้วยความสนใจ พวกเขาสนุกสนานกันจนถึงยามพลบค่ำ นกน้อยพูดคุยกับเงาสะท้อนแทบทุกวัน แต่ไม่นานนัก มิตรภาพที่แสนสนุกนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไป เงาของนกเริ่มพูดจาในน้ำเสียงที่แปลกไป มันเริ่มแสดงท่าทีเยาะเย้ยและชอบขัดแย้งอยู่เสมอ ทำไมเจ้าถึงชอบบินสูงนักล่ะ เจ้าคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในป่าแล้วหรือ เงากล่าวพร้อมน้ำเสียงเย้ยหยัน นกตัวน้อยชะงักงันกับคำพูดนั้น มันไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนใหม่ของมันถึงเริ่มเปลี่ยนไป และทุกครั้งที่นกโบยบิน เงาของมันก็ขัดจังหวะเสมอ บางทีเงาก็ทำให้ดูราวกับว่านกตัวน้อยทำสิ่งผิดพลาด เมื่อนกส่งเสียงร้อง เงาก็ส่งเสียงที่เหมือนกัน แต่บิดเบี้ยวจนทำให้สัตว์อื่นๆในป่ารู้สึกประหลาดใจ วันหนึ่ง ขณะที่นกตัวน้อยพยายามจะร้องเพลงไพเราะดังเดิม เสียงของเงาก็เริ่มร้องตะโกนเสียงดังกว่า จนนกไม่สามารถร้องเพลงได้ตามปกติ มันรู้สึกอับอาย ในขณะที่สัตว์ในป่าเริ่มมองนกตัวน้อยด้วยสายตาสงสัย บางตัวถึงกับหันหลังให้ด้วยความไม่เข้าใจ นกตัวน้อยเริ่มสงสัยในตัวเอง มันคิดว่าบางทีสิ่งที่เงากล่าวอาจจะเป็นจริง มันอาจจะไม่เหมาะที่จะบินสูง ไม่สมควรส่งเสียงดัง จนในที่สุด นกตัวน้อยรู้สึกหดหู่และหมดศรัทธาในตัวเอง มันหลบอยู่ในรัง ไม่ออกมาบินหรือร้องเพลงอีกเลย แต่เมื่อคืนหนึ่ง แสงจันทร์อาบส่องลงมาสู่รังของมันอย่างอบอุ่น นกจ้องมองแสงจันทร์ที่ส่องลงมาผ่านใบไม้ และเริ่มตระหนักถึงความงดงามของโลกที่อยู่รอบตัว มันตัดสินใจออกไปเดินเล่นอย่างเงียบๆ และเผชิญหน้ากับเงาอีกครั้งที่ลำธาร ทำไมเจ้าถึงต้องขัดข้าและดูถูกข้าเสมอ นกถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เงาสะท้อนในน้ำจ้องตอบอย่างอ่อนโยน คราวนี้มันไม่ใช้เสียงเย้ยหยันหรือดูถูก แต่มันตอบด้วยน้ำเสียงสงบและจริงจัง ข้าไม่ใช่สิ่งใดที่เกินจริง ข้าเพียงเป็นตัวแทนของความกลัวและความสงสัยในใจเจ้า ความลังเลและขาดความมั่นใจในตัวเจ้านั่นแหละ ที่ทำให้ข้าดูราวกับเป็นศัตรู นกน้อยฟังคำพูดนั้นและเริ่มเข้าใจ มันรู้สึกอบอุ่นในใจ มันตระหนักได้แล้วว่าเงานั้นไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่มันเป็นเพียงความคิดและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของตัวมันเอง นกน้อยกางปีกออกอีกครั้ง มันเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างมั่นใจและบินสูงขึ้นในยามเช้า ครั้งนี้เสียงเพลงของมันกลับมานุ่มนวล ไพเราะ และเต็มไปด้วยความมั่นใจอีกครั้ง เหล่าสัตว์ในป่าต่างส่งเสียงตอบรับ มองนกด้วยความชื่นชม นกตัวน้อยเข้าใจแล้วว่ามันไม่ต้องพึ่งพาเงาของตนเองอีกต่อไป มันเพียงต้องพึ่งพาศรัทธาในตัวเอง จากวันนั้นเป็นต้นมา นกก็โบยบินอย่างอิสระ โดยไม่ต้องกลัวเงาของตนเองอีกต่อไป นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง เด็กชายผู้ข้ามมิติ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ที่โพรงไม้ในป่า ในแต่ละวันเขาจะออกไปช่วยงานพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเล็กๆน้อยๆ เพื่อแลกกับอาหาร แม้ว่าเด็กชายจะมีชีวิตที่ดูเหมือนจะลำบากเมื่อเทียบกับเด็กคนอื่นๆ แต่เขาก็มีความหวังเสมอ เขาหวังว่าวันหนึ่ง เขาจะสามารถทำงานเก็บเงิน และสามารถเป็นพ่อค้าที่เดินทางไปค้าขายตามเมืองต่างๆได้ วันหนึ่ง เด็กชายเข้าป่าเพื่อไปเก็บผลไม้ป่าเอามาขายให้พ่อค้าในตลาด เขาไปพบกับต้นพีชป่าที่มีรสชาติหอมหวาน ผิดกับลูกพีชป่าทั่วไปที่จะเปรี้ยวหรือฝาด เด็กชายเก็บลูกพีชเท่าที่เขาจะเก็บไหวแล้วเอาไปขายในตลาด พ่อค้าที่รับซื้อให้ราคาค่อนข้างดี เขาบอกว่าลูกพีชนี้หวานอร่อย ให้เด็กชายไปเก็บมาขายให้เขาอีก เด็กชายรับเงินมาด้วยความดีใจ นี่เป็นก้าวแรกของการเป็นพ่อค้าของเขา เขาควรจะฉลองด้วยอาหารร้อนๆสักมื้อ เด็กชายคิดขณะเดินไปหาร้านอาหาร ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งพุ่งออกมาจากซอยข้างทาง วิ่งมาชนเด็กชายเข้าอย่างจัง จนเด็กชายล้มลง เขาตะโกนต่อว่าเด็กชายอย่างหัวเสียแล้ววิ่งจากไป เด็กชายเหลือบไปเห็นแสงวิบวับอยู่ที่พื้น เมื่อมองดูก็พบกับแหวนวงหนึ่ง คิดว่าชายคนนั้นคงทำหล่นไว้ เด็กชายเก็บแหวนขึ้นมาเพื่อจะคืนให้ชายผู้นั้น แต่ทว่าเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมา ชายคนนั้นก็หายไปเสียแล้ว เด็กชายเดินตามหาเขาในตลาดอย่างไรก็ไม่พบ และด้วยกลัวว่าจะทำแหวนหาย เพราะเสื้อผ้าของเขาเก่าขาดเป็นรู ถ้าใส่แหวนไว้ในกระเป๋า ก็กลัวจะหล่นหาย เขาจึงสวมแหวนไว้ที่นิ้วมือ ตั้งใจว่าหากเจอชายผู้นั้นอีก เขาจะคืนแหวนให้ หลังจากกินอาหารร้อนๆที่ไม่ได้กินมานานจนอิ่ม เด็กชายก็เดินเข้าป่าเพื่อไปเก็บลูกพีชอีกครั้ง แต่แล้วเด็กชายก็พบว่าเขาจำทางไปยังต้นพีชนั้นไม่ได้ เด็กชายคิดถึงพีชต้นนั้นพลางนิ้วมือก็หมุนแหวนเล่นอย่างลืมตัว ทันใดนั้นเอง อากาศก็เกิดรอยแยก กลายเป็นประตูมิติขึ้นมา ปลายทางของประตูมิติเป็นพีชต้นนั้นที่เด็กชายตามหา เขาตกใจมาก เมื่อลองข้ามประตูมิติไปแล้ว ประตูก็ปิดลง เด็กชายเก็บลูกพีชใส่ตะกร้าสะพายหลังที่เขาซื้อมาด้วยเงินที่หามาได้ ด้วยตะกร้านี้ เขาจะเก็บลูกพีชได้มากขึ้น เมื่อเก็บลูกพีชจนเต็มตะกร้าแล้ว เด็กชายคิดถึงโพรงไม้ที่เขาอาศัยอยู่ แล้วหมุนแหวนที่นิ้วอีกครั้ง พลันปรากฏประตูมิติไปยังโพรงไม้ที่เขาอยู่ขึ้นมา ตอนนี้เด็กชายแน่ใจแล้วว่า แหวนวงนี้คงเป็นแหวนวิเศษ ชายที่ทำแหวนหล่นหาย คงจะกำลังเสียใจอยู่แน่ เขาต้องรีบคืนแหวนนี้ให้เร็วที่สุด ตั้งแต่วันนั้น เด็กชายก็พยายามตามหาชายเจ้าของแหวนทุกครั้งที่เขาเอาของไปขายที่ตลาด แต่ก็ไม่พบกับชายคนนั้นเลย ระหว่างนั้น เด็กชายก็ใช้แหวนช่วยในการเดินทางไปหาของป่า และนำของไปขายในเมือง ทำให้วันหนึ่งหนึ่งเขาขายของได้หลายรอบ จนกระทั่งเด็กชายมีเงินก้อนขึ้นมา เขาสามารถเช่าห้องเล็กๆอาศัยอยู่ มีเสื้อผ้าดีๆใส่ มีอาหารดีๆกิน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะแหวนวงนี้ แต่เขาก็รู้สึกแย่ที่หาเจ้าของแหวนไม่พบเสียที นานวันเข้าจากการหาของป่ามาขาย เด็กชายเริ่มใช้ประตูมิติ เดินทางไปยังเมืองข้างเคียงเพื่อนำของมาขาย กิจการของเด็กชายไปได้ดี ตอนนี้เขาสามารถซื้อร้านเล็กๆร้านหนึ่ง มาเปิดขายสินค้าที่นำมาจากต่างเมือง ร้านของเด็กชายเป็นที่นิยมมาก เพราะมีสินค้าจากต่างเมืองที่หลากหลาย และราคาไม่แพง เด็กชายเริ่มคิดหาวิธีที่จะสามารถซื้อสินค้าโดยไม่พึ่งพาประตูมิติ เพราะสักวันเขาต้องคืนแหวนวงนี้ให้เจ้าของ จึงไม่สามารถใช้มันจนติดเป็นนิสัยได้ และแล้ววันหนึ่ง ชายเจ้าของแหวนก็มาที่ร้านค้าของเด็กชาย เขาต่อว่าเด็กชายว่าขโมยแหวนของเขาไป แม้ว่าเด็กชายจะอธิบายอย่างไรเขาก็ไม่ฟัง เมื่อเด็กชายยื่นแหวนคืนให้เขา ปรากฏว่าเขาไม่สามารถจับแหวนวงนั้นได้ ทุกครั้งที่เขาหยิบแหวนขึ้นมา แหวนจะหายไปปรากฏอยู่บนนิ้วมือของเด็กชายทุกครั้ง ชายคนนั้นโมโหมาก เขาตั้งท่าจะเข้ามาทำร้ายเด็กชาย แต่เขากลับถูกแสงสีฟ้ายิงจนสลบไป เมื่อเด็กชายหันกลับไปดู ก็พบกับลูกค้าคนหนึ่ง เขาเป็นลูกค้าประจำของเด็กชาย แท้จริงแล้วลูกค้าคนนี้เป็นพ่อมดประจำหอคอยหลวง ชายผู้นี้ได้ขโมยแหวนมิติออกมาจากหอคอย แต่เขาไม่รู้ว่าแหวนมิติจะเลือกเจ้าของเอง ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถใช้ได้ พ่อมดแซงมาเป็นลูกค้า ติดตามพฤติกรรมของเด็กชายมานาน เขาเห็นว่าเด็กชายเป็นคนมีจิตใจดี ดังนั้นแหวนจึงเลือกเขาเป็นเจ้าของ เด็กชายยื่นแหวนวิเศษคืนให้พ่อมด แต่พ่อมดกล่าวว่า แหวนได้เลือกเจ้าของแล้ว ให้เด็กชายใช้แหวนนี้ให้ดี จากนั้นพ่อมดก็พาชายหัวขโมยกลับไปรับโทษที่หอคอย ส่วนเด็กชายก็สามารถใช้แหวนวิเศษได้ต่อไป ทำให้การค้าของเขาเจริญขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เขาเติบโตเป็นชายหนุ่ม เขาก็เป็นพ่อค้าที่มั่งคั่งและยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ โดยที่เขาเองก็ไม่ลืมที่จะช่วยเหลือและแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่นอยู่เสมอ หวังว่านิทานของป้าจะทำให้คุณผ่อนคลายได้บ้างนะคะ ถ้าชอบนิทานของป้า กดติดตามป้าเอาไว้ แล้วป้าจะมาเล่านิทานให้คุณฟังอีก สำหรับคืนนี้ ฝันดีค่ะ